เอาละครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่เกม Minecraft ใน part ที่ 5 แล้วนะครับ อยู่ใน Monster นี่แหละนะครับ ก็ part ที่แล้วขอโทษทีนะที่อัดให้ได้แบบน้อยมากนะครับ ก็คือ 15 นาที ก็คือตอนนี้นะครับก็บอกฝากไปถึงน้องๆนะครับ ที่เป็นห่วงที่ทักมาใน Facebook นะครับว่า พี่เป็นไรไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมันดีขึ้นแล้วอ่ะอาการก็ ไม่เป็นเหมือนเมื่อวานแล้ว ก็มีแค่ไอแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อยแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ปวดนะ ปวดหัวอยู่ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูไง ก็เลยมานั่งทำคลิปนี่แหละนะครับ โว้โว้โว้เย้เดี๋ยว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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีผีผี ทุบทุบเร็วทุบทุบเร็วไอ้เหี้ย อย่ามาใกล้กู ทุบก่อนทุบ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  เฮ้ยเฮ้ยผีผีเหรอโอ้ยผีแม่งก็ไม่เห็นน่ากลัวเลย ผีแม่งอ่อนดอยอะ ได้เตียงโอ้ถังน้ำขวานด้วยเว้ยเฮ้ย ได้แมปครับแผนที่เอามาทำไมวะ ได้ประตู ประตูมาทำไมวะ ไม่เข้าใจ โอเคไปกลับบ้านเราดีกว่าซึ่งผมได้ทำคำสั่งตายของไม่ตกได้แล้วนะครับก็เวลาตายนี่ก็ไม่ได้สนใจเลยมากแล้ว เพราะตายของไม่ตกแล้วไง เยี่ยมเลย โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหา เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเสียงแบบนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาตรงลงเหมืองก่อนแล้วกัน จำไว้ตรงนี้คือบ้านเราเนี่ยครับเดี๋ยวแม่งกลับมาไม่ได้เดี๋ยวแม่งลืม ไม่ได้ลงวัดแผนที่ด้วย สวัสดี เฮ้ย เจอปลาหมึกว่ะ ปลาหมึกเหรอ นี่ปลาหมึกเราต้องฆ่ามันไงดีวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมันมาละมันมาละ มาเด้หมึกเอ้ยมาเด้มาเด้กลัวที่ไหนวะมาเด้ขึ้นบกไอ้เชี่ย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  เดี๋ยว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 ขึ้นบกมาเด้มันขึ้นบกมาเด้ ใจเด้ใจเปล่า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 เดี๋ยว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 อย่าโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูตาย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แดกพี่หรอกน้อง ไปเราอ้อมมาด้านนี้ดีกว่า อันตรายตรงนี้ไม่ใช่เหมืองว่ะตกใจนึกว่าเหมือง อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นแล้วกัน เฮ้ยมันมีตัวอะไรอยู่แถวนี้มาตัดต้นไม้ให้เราดีจัง อ๋อเอาถึงว่าเหมืองไงห่าเอ้ย เหมืองจ้าอยู่ไหนจ้าพอจะมีไหมจ้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้ยนี่ไง ใช่หรือเปล่า โอ้ใช่จริงๆด้วยครับแต่ว่าเป็นค่อนข้างจะเล็กนะ เดี๋ยวเราบินเข้าไปสำรวจก่อนแล้วกัน ค่อนข้างจะเล็กแล้วก็แคบแล้วก็มีทางตันครับแล้วเราก็ไม่ไปแล้วเราก็บินกลับนั่นเองโอเค โอเคแล้วเราก็บินกลับนั่นเองเนี่ยครับ ไม่เห็นมีอะไรเฮ้ยตรงนี้ไปได้ปะ อันนี้จะลึกไหมไม่ลึกอะแคบเหมือนกัน มีตรงไหนอีกไหมเนี่ย เมื่อกี้โอ้ยเฮียกระตุกเมื่อกี้เห็นแวบเอานี่ไงเห็นแวบแวบว่าแล้ว โอ้ย มีอะไรไหมเนี่ย มีละโอ้โหมีเหล็ก ไปชิบ โอ้โห เดี๋ยวแมงมุมแมงมุมแมงมุมเฮ้ยสวัสดีพวก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเราอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 อย่าเข้ามาใกล้กูดินี่ อีบ้า เขาบอกว่าถ้าเราฆ่าตัวยุงได้ มันจะ drop เพชรเหรอใช่เหรอถ้าเราฆ่าตัวยุงได้อะมันจะ drop เพชรเหรอ งั้นเราก็ต้องฆ่ามันนะดิ เดี๋ยว part นี้เดี๋ยวขอหาอาวุธก่อนนะครับอาวุธเพื่อในการไป fight กับ monster ไอ้พวกหานั่น ต้องไปหาไอ้นั่นอะ หาธนู เราจะใช้ธนูเป็นหลัก เป็นแหล่ง โยโห เหมืองนี้ไกลลึกดีป่ะ โอ้มืดแล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเรานั่งขุดเหล็กก่อนครับ เหล็กที่บ้านเราก็มีนี่เนาะแต่ไม่เยอะน่าจะไม่เยอะอ่ะ กลับบ้านเลยดีไหมเนี่ยเอ้ยเชือกทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะอ๋อฟักทางนู้นถูกปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ต้องบินดู ตอนนี้ผม cast ตอนเกมตอนเช้านะถ้ามีเสียงแบบ ตลาดนัดเข้าอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามัน cast ตอนดึกไม่ได้นะครับตอนดึกต้องนอนพักผ่อนช่วงนี้ไม่สบายนะครับ ก็ตามนั้นนะฮะ แล้วบอกพี่ไม่ต้องลงก็ได้นะไม่สบายอะไรวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเพื่อทุกคนได้ครับผมทำเพื่อทุกคนได้คนอยากให้ทุกคนได้ดูอ่ะ ไม่ใช่อยากให้ทุกคนได้กูอยากดังไงกูอยากดังเร็วไงนั่นแหละตามนั้น <laughs> ไอ้เชี่ยกูพูดตรงไปวะเนี่ยอยากให้คนติดตามสักแสนน่ะนั่นแหละ แล้วอยากลงคลิปเร็วๆไง ครับผมเป็นคนตรงๆครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่านอนสิ นี่เอาไว้ให้เมียน้อยครับ อุ้ยเชี่ย ไอ้บ้า เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เป็นระดับ hard ทำไมไม่มีซอมบี้เกิดแถวนี้เลยวะ หรือว่าอันนี้มันเกี่ยวไหมผมไปกดออะไรไว้เนี่ยผมไปตั้งค่าอะไรมันไว้ไม่รู้อะมันเป็นตั้งค่าแล้วมันจะตายของไม่ตกอะ มันจะตั้งค่าให้เราตายของไม่ตกอะผมไม่รู้อะ แต่ไม่มีซอม พูดถึงก็มาพอดีเลย พอจะมี ว้าวหนอน อุ้ยเหี้ยหนอนไม่อยากไปยุ่ง สวัสดี creeper แถวนี้มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยหิ่งห้อย ยึดเค หิ่งห้อย นี่ฆ่าแม่ง โว้วอย่าไอ้หมึก โอเคแถวนี้มันไม่น่าจะมี skeleton เนาะ กับแมงมุมอ่ะอ๋อนี่ไง skeleton เจอแล้ว อยากได้ลูกธนูไง เฮ้ย มานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ยิงยิงดิยิงอุ้ยเชี่ยโดนด้วยอะไรเล่าอะไรเล่าอุ้ยเชี่ยอะไรเล่า ได้ลูกธนูมา2อันโอเคเดี๋ยวเราเก็บสะสมลูกธนูไว้ เผื่อมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์อยู่แล้วเนี่ยเอาไว้ยิง ไปนอนดีกว่า ทำไมไม่เห็นมีมอนมันโหดเลยวะโหเลยวะมอดนี้แม่งอ่อนดอย อ่ะนอนให้มันเช้าก่อนแล้วกันเนี่ยผมไปตั้ง game mode อะไรมันไม่รู้อ่ะมันคือทำให้เราตายของไม่ตกอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันทำตามคลิปใน YouTube เขาสอนมานั่นแหละ ปึ๊บ ป๊าบโอเค อันนี้ก็ปึ๊บแล้วก็วาง แล้วก็ต้องการดาบครับผม ดาบนะฮะน่าจะนี้กันเลย ดาบ เดี๋ยว โอเคดาบเรียบร้อย โอเคอุปกรณ์เรามีครบแล้วไปออกตะลุย เหมือง กันเลยนะครับ เราต้องบินไป เดินไปไม่ได้มันไกลมันไกลเดินไปไม่ได้มันไกล โอ้โห เราไม่มีชุดเกราะเลยเนาะ เดี๋ยวต้องไปคราฟชุดเกราะ เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่มีเหล็กเยอะนะครับ <sighs> หายใจไม่ออก เนี่ย เดี๋ยว แถวนี้แม่งสวยดีว่ะ ทำไมไม่เห็นมีผู้หญิงเกิดเลยอะ หรือว่ามันคนละมอดกันวะ ยังไม่เห็นผู้หญิงมันเกิดเลยอะหรือว่ามันอยู่คนละมอดกับมอดนี้ ไม่เห็นเกิดเลยอะ ไอ พวกผู้หญิงอะ ว่าจะมาเป็นสมุนซะหน่อยนะครับ ดูเหมือนมอนแม่งจะน้อยลง <laughs> มอนแม่งน้อยมาก หรือว่าเราต้องไปโลกอื่น มีคนบอกพี่ไปโลกอื่นนะพี่ไปโลกอื่น ไปโลกอื่น แต่ผมกลัวกลับมาโลกนี้ไม่ได้ดิ ถ้าเราไปโลกอื่นเราจะกลับมาโลกนี้ได้ไหมอะ ชืบโว้วเชี่ยเดี๋ยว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 โอ้โหมันยิงเราครั้งเดียวเราตายเลยนะ โอเค เดี๋ยว <laughs> นี่กูตกใจ มา อยู่ไหนมานี่มานี่ ตบตายง่ายๆ ไม่ดรอปธนูด้วย โอเคเอาตรงนี้มันถ้ำไหนวะ ว้าว เฮ้ยจ้ะไอ้เชี่ยหัวชน โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโคตรเยอะอ้าวไอ้เชี่ยเบี้ยเดียว โอเคเดี๋ยวเราขุดออกไปด้วยเดี๋ยวเราต้องออกเดินทางไปหาพวกมดแล้วเราจะวาร์ปไปโลกใหม่กัน ถ้าเรามีแบบ ของเยอะเรามีของเยอะแบบชุดเกราะเหล็กทุกอย่างเหล็กหมดแล้ว เดี๋ยวตอน part นี้เราต้องหาของก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปมันจะตาย โอเค มันอะไรเนี่ยมันประกาศหาอะไรเดี๋ยวว่าแถวบ้านกูเนี่ยนะ โอ้ยอ่ะ โอเคมีตรงไหนอีกไหนอ๋อตรงนี้ ป๊าบขุดให้หมดครับมาทั้งทีต้องเอาไอ้คุ้ม เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่านะมึงอย่ามาด้านหลังกูนะ โอเคไปกลับ เอ้ยนี่ไง โอ้โหแม่งเยอะดีว่ะ เฮ้ยดีดีดี อ๋อเรียบร้อย เอ้ยสั่งน้ำมูกไอ้เหี้ย โคตรทุเรศเลย หายใจไม่ออกอ่ะ โอเคปั๊บมาตอนนี้ก็ได้จึ๊บ ป๊าบขอให้มีทางลึกๆลึกๆอีกนิดนึงโอเค โอเคขุดมีอะไรก็ขุดให้หมดอะมันไม่มีเพชรปลอมอะไรเลยเหรอจะได้ไปกับมด มันไม่มีพวกเพชรปรุงเพชรปลอมเลยเหรอ โอเค แล้วก็ตรงนี้ มาบันเดียว เราจะวิ่งไปดูด้านนี้ก่อนนะเอาให้หมด ว้าว อ่ะโอเคเดี๋ยวขุดไปทีละแถบแล้วกัน เก็บขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า เฮ้ยขวาไม่มีแสงสว่าง เฮ้ยอันนี้บล็อกอะไรเนี่ย อ๋อตกใจนึกว่าจะออกมาแดกกู โอเค แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ย ว้าว เป็นที่โล่งๆโง่ๆครับแล้วก็มี skeleton ตัวหนึ่ง มีอะไรอีกไหมทางนี้ มีลาวาปะ กูจะจำทางกลับบ้านได้ไหมเนี่ย ซอมเบ้ ตรงนี้ตรงที่เราลงมาเหรอ อ้าวนี่ไงเรากลับทางนี้ก็ได้ครับ โอเค ตรงนี้มัน เหมืองใหญ่วะ ใหญ่จริง เรื่องปิ้งย่างไอเชียไม่ใช่ โอ้โหเราเจอแล้วครับในที่สุดเราก็เจอเพชรปลอม ของปลอมนี่มันอยู่ทุกที่เลย โอ้โห คนเรานี่มันก็ช่างโกหกกัน มีของปลอมอุ้ยเดี๋ยว อะไรของกูเนี่ย แย่ตายหมดครับ ตายหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยอย่าของปลอมหรือเปล่าเราอ่ะ มึงเมื่อจะมีมดออกมาสโลยกูก็ได้มึงอย่าทำอย่างนี้สิ อ่ะ โอ้โหแต่เป็นบล็อกยัดแค่เดี๋ยว เฮ้ยบล็อกอย่างนี้เกิดด้วยเหรอ โอ้โหมันเจ๋งว่ะ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันเหล็ก เฮ้ยทองทำไมได้เป็นบล็อกอย่างนี้อ่ะ เอ้าแปลงได้ด้วย เฮ้ยดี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 เอ๊ะน่า ไอ้สัตว์ แม่จะของปลอมหรือของจริงเนี่ยน้องเอ้ย โอเคของจริงก็ลงไป เพราะของปลอมกูจะได้วิ่ง ไอ้เชี่ยมด กลัวมด โคตรอ่อนนั่นเนี่ยไอ้เหี้ยนึกว่าเพชรอะไรเนี่ย ฮะมันคืออะไรอ่ะ มันมีส่วนผสมของ อ่ะเราดูตรงนี้ก็ได้ มันมีส่วนผสมของ diamond นะครับแล้วก็มีถ่าน แล้วก็มีน่าจะเป็น lapis อยู่ด้วยกันนะครับแต่ โว้ว กูมาโผล่ไหนเนี่ย แล้วก็ redstone นะน่าจะเป็น redstone เพราะมีคนของ redstone ออกด้วย เนี่ยเห็นไหมเป็น redstone ออกเฮ้ยแร่มันรวมเหรอวะ แร่น่าจะเป็นแร่รวมมิตร ลืมไปลง mod เดี๋ยวต้องลง mod ไกด์คราฟกับ mod แผนที่ละ โอเคตอนนี้เราได้ โอ้โห อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมาได้ไงวะ เดี๋ยวมึงมาได้ไงเนี่ยเดี๋ยวขอปักทอสแถวนี้ก่อน Hello Hello เอาเหล็กให้หมดก่อน เหล็กเราได้47อันแล้ว48 49 50นับถูกปะถูกด้วย มดยามดไม่มี โอเคเราไปแบบนิ่มๆไงไม่ต้องรีบไอ้เหี้ยลุกเอาล่วงเอาเฮ้ย มดไม่มี ขุดโอเค ปึ๊บเรียบร้อยครับ เฮ้ย ทอง ลืม โอเคฝั่งโน้นมีทองแล้วก็ด้านบนด้วยครับเดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นไปด้านบน บนบ้าน ข้างบนมันจะมืดไหมเนี่ย โอเคไปหมดแล้ว แล้วก็ทองตรงนี้ ทองนี่เอาไปทำอะไรได้วะส่วนมากเดี๋ยวต้องไปลงมอดไกด์ครับดูละว่ามอดนี้มันเอาทองไปทำอะไรได้ไหม บ้างไหม ข้างล่างขี้เกียจลงไปเอา โอ้โหน้ำแม่ง น้ำท่วมหมดวะเนี่ย โอ้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาแล้วกันเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะ ลึก ซึ่งเราจะสามารถหลงทางได้ง่ายๆเลยเนี่ยครับเราก็เลยต้องเสียงอะไร <laughs> เดี๋ยวเสียงอะไรไอ้เหี้ยกูเสียว ชืบโอเค ตัวเกมอยู่ด้านล่างคลิปนะใครที่อยากได้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเอ่ยเฮ้ยอยากได้ตัวเกมจังเลยก็อยู่ข้างล่างคลิปก็แต่มอดอาจจะไม่เหมือนผมนะเพราะผมไปเอามอดออกเยอะเลยโว้ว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 ผมไปเอามอดออกเยอะเลยเพราะว่ามันทำให้คอมผมแหลกคอมผมมันไม่ไหว ใครที่อยากได้ตัวเกมอันนี้ก็ด้านล่างคลิปนะครับมีแจก ผมจะทำต่อไปนี้ผมทำทุกโปรเจกต์ผมทำมอดอะไรเดี๋ยวผมจะเอา ตัวโหลดไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน ง่ายดี โอ้เชี่ย โอ้เหมืองอะไรเนี่ยมันเยอะจังเลย แล้วทางกลับกูอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยทางกลับกูอยู่ไหนเนี่ย โอเคเดี๋ยวขุดขึ้นไปน่าจะเจอเองแหละ บ้านกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ เย็ดเข้จะพังแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะพังแล้วอ่ะ โอ้ยลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหน่าจะค่อนข้างจะลึกเนี่ยครับณจุดๆนี้ก็เลยทีเดียว โอเค ลึกแค่ไหนก็ต้องขุดขึ้นไปแล้วเนาะ ลึกแค่ไหนก็ต้องไปให้ได้ครับบ้านเราอยู่ด้านบน เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว หรือเปล่า น่าจะถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่ไง ถึงแล้วอ่ะแย่ โอเค ตรงนี้เนาะ เราก็จะเอาหินมาวางไว้เฮ้ยทำไมขึ้นมาแล้วมันหน่วงๆวะ ไปกลับบ้านกัน ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรานี่เนาะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ ไม่ต้องไอเฉียลวง ไม่ไกลอะไรเลย แหม พอพูดถึง monster น้อย มาซะเยอะเลยนะ เดี๋ยวเหอะ ให้กูได้ของก่อน เดี๋ยวพวกมึงรู้ไอ้สัส เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ จริงๆ เดี๋ยวรู้เลย รู้จัดจะเลยอ่ะ เฮียขึ้นบ้านดิ ชึบ โอ้ย ไปตั้งนานได้8อันเนี่ยนะ โอ้ย ไม่เป็นว่าคุณจริงๆเลย เดี๋ยวทำอีกอันก็ได้ มันเผาไม่หมดครับ โอ้ยนี่กลัวมาด้วยทำไมเนี่ย ทิ้งไปของปลอม ไอ้พวกของปลอมนี่ดีจังเลยต้องมีเยอะ ตรงนี้ครับถ่านครับ อ่ะแค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง6อันไม่พอหรอก10ไปเลย เอามาเผา ทอง เอ้ย เหล็ก ส่วนที่เหลือ ทองอย่าเพิ่ง โอเค เดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบายไปละ เดี๋ยวต้องเป็นคนเผาเหล็กอยู่แถวนี้ก่อน <laughs> ยังไปไหนไม่ได้ บ้าเอ้ย